โอเคสามสองหนึ่งแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมบอสณัฐกิตติ์สังวรกิจฤชัยรับบทสมชายครับ
เล่า character ให้ฟังหน่อยในเรื่องเป็นยังไง
อ่า character ของผมจะเป็นเขาจะเป็นคนที่ตั้งใจมากครับมุ่งมั่นในตัวเอ่อมั่นใจในตัวเอง
อืม
แล้วก็ชอบอะไรท้าทายมากครับเขาเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้แล้วก็เหนือความคาดหมายอยู่เสมอ
อืมตรงกับ character ตัวจริงเหรอปะ
อืม
ไม่เลย <laughs>
ไม่เลยครับ ไม่เลย
แต่เรื่องนี้มันมีความ comedy ด้วยนะเราแบบมีโบ๊ะบะอะไรอย่างงี้ไหมเรา comedy ด้วยไหมหรือว่าก็ยังเป็นคนจริงจังอยู่
ผมว่าเป็นคนจริงจังอยู่ครับแต่เขาจะมี part ที่อ้าว
<laughs>
<chuckles> มีครับมีมีมีแน่นอน
อืมก็คือเรานี่เป็นแบบพระรองป้าหรือว่ายังไงอะ
อุ๊ยผมผมพูดไม่ได้อะพูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้เหรอ คือยังไงอะ spoil นิดนึง spoil นิดนึง
อ่ะ
ยังไง
เอาเป็นว่าคือถ้าสมชายออกไปตอนไหนออก อี พี ไหนหรือออกซีนไหนคือรับรองว่าสนุกแน่นอน
อืม อืมสนุกในที่นี้คือเราต้องเอาใจเชียร์แบบว่าหรือว่ายังไงหรือว่า กลัวหลุดอ่ะกลัวหลุดเออ
ยังกลัวหลุดอ่าเอาใจใช่ครับเอาใจเชียร์ด้วย
เออ
เอาใจเชียร์ผมหรือเปล่า
อืม
เชียร์ไปทางไหนนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะในในเรื่องนี้มันเกี่ยวกับแวมไพร์เนาะเราแบบว่าเออเราได้ทำการบ้านเกี่ยวกับความแบบไซไฟหรือว่าแบบอะไรแบบนี้บ้างไหม
อืม เรียกได้ว่าผมทำการบ้านเยอะมากครับดูซีรีส์แวมไพร์ไปโอ้หลายเรื่องเลยครับหลายหลายแนวมากเพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตคือถ้าเราพูดถึงซีรีส์แวมไพร์มันจะเป็นแบบ
อืม
part จริงจัง
อืม
part ดราม่าหนักๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าซีรีส์เรื่องของเราคือจะเป็นแนว
อืม
romantic comedy
อืม
ซึ่งเราก็ต้องไปดู comedy ด้วยแล้วก็ไปดูเอ่อผลงานของพี่แชมป์ด้วยครับ
อืม อื
ศึกษาเยอะๆมากๆเลยครับ
ม โอ้ <laughs> เราแบบเออเราก็เล่นไประดับหนึ่งแล้วเนาะแบบว่าแทบปิดกองแล้วปะกอง
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับ
เหลือ ถ่ายซีนพิเศษเพิ่มนิดหน่อย
ความสัมพันธ์ในกอง
โอ้โฮ่
ตางๆใด
คือผมชอบความรู้สึกตอนที่ผมได้ไปกองมากครับเรียกได้ว่าคือพี่ๆทุกคนทีมงานน่ารักมากแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับข้าวกองอร่อยมาก
ๆอืม ข้าวกองอร่อยมาก
จริงครับโอ้โฮแบบผมอยากไปทำงานทุกวันเรียกเรียกเรียกได้เลย
อืม <laughs> อืมเข้าซีนกับใครบ่อยสุดเราอะ
ก็เข้าเข้าซีนกับพันธุ์บ่อยสุด
กับค่ะ
อ่ากับพี่เชนครับ
อ่าโอเคกับพี่เชนแล้วมีเรื่องเมาส์พี่เชนไหมมีเรื่องเมา
พันธุ์พันธุ์ มีครับ
พูดได้พูดได้
ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่พี่พี่เชนเขาเป็นคนที่ขี้แกล้งมากครับเขาจะชอบแกล้งทุกคนในกองครับ
พี่แก อืม
คือเผลอไม่ได้เขาจะหาเพื่อนแล้วเขาจะเดินมา
เป็นหัวโจกงี้
ใช่เป็นหัวโจกเลยครับ
อืม
แล้วเขาจะเป็นคนซึนๆด้วยแล้วหน้าเขาจะนิ่งๆแล้วก็
อืมแล้วเราโดนแกล้งบ้างไหม
โดนครับประจำ
<laughs> เอ็นดูอ่ะแล้วในเรื่องเนี่ยเราเรา enjoy กับซีนแบบไหนมากที่สุดฉากกินข้าวหรือว่า ฉากไปข้างนอก
ผมอยากพูดมากเอ่อ ผมมันอืม มันจะมีซีนหนึ่งครับที่ผมกับพี่เชนต้องเข้าด้วยกัน
อืม อืม
คือเราประทับใจตรงที่เราได้เล่นด้วยเราได้เล่นรอบแรกครับแล้วก็ผ่านเลย ผมว่ามันอ่า mood ของซีนซีนนั้นมันจะเป็น มันจะมีการปะทะกันนิดหน่อยครับแล้วผมชอบมาก
อืมโอ้ยอันนี้ spoil spoil เต็มตัวเลย
อยากจะพูดมาก นิดนึงครับนิดนึงแต่ว่าอยากแต่ว่าอยากให้ติดตามดูจริงๆครับตอนนั้น
เราคิดว่าเราเรื่องนี้กับเราเรื่องอื่นๆเนี่ยมันแบบแตกต่างกันยังไง
ผมว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะแตกต่างมากครับเพราะว่าเรื่องก่อนหน้าหรือเรื่องอื่นๆอะมัน character มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงตัวผมแล้วผมสามารถดึง character ผมอะไปเล่นได้แต่ว่าเรื่องนี้คือแทบจะไม่มีเค้าโครงตัวผมเลยครับ
อืม
ใช่เรียกได้ว่าห่างไกลมากเราก็เลยเราก็เลยต้องทำการบ้านเยอะมากขึ้นด้วย
อ่ะมาพูดถึงวันวาเลนไทน์หน่อยเร็วๆนี้จะเป็นวาเลนไทน์แล้วเนาะเอออยากรู้ว่าถ้าสมมติจะต้องให้ดอกไม้คนคนหนึ่งเนี่ยเราอยากให้ดอกอะไรที่ไม่ใช่ดอกกุหลาบ
โอ๊ยเอาจริงๆผมชอบดอกอ่า ชอบดอกอะไรลิลลี่สีขาวมั้งครับชอบชอบืสีขาว
อ มมีความหมายไหมหรือว่าหรือว่าแค่ชอบเฉย
มันจะมีเพลงหนึ่งของของใครอ่า เป็นรักที่บริสุทธิ์เพลงอะไรนะ
ๆเพลงอะไรอ่ะ
เพลงภาษาดอกไม้
อ่า
ใช่ ใช่มันหมายถึงเป็นความรักที่บริสุทธิ์ครับ
อืมแล้วถ้าสมมติว่าอยากไปเที่ยวในวันวาเลนไทน์กับใครคนหนึ่งเนี่ยเราอยากไปไหน
เที่ยวในวาเลนอ่าวาเลนไทน์ปีนี้
อืม
ถ้าไปห้างคนก็น่าจะเยอะ
ไปห้างเหรอคนเยอะเนาะ
อืม ขอไปทะเลแล้วกันครับ
ทะเล อุ้ยตอบเหมือนพี่เชนเลยอ่ะ
จริง โอ้ผมรู้เขาน่าจะคือพี่เคนกับผมเป็นคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันครับ
<chuckles> อืมโอเคไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันเลย
เออ โอเคสุดท้ายแล้วฝากผลงาน
อ่ายังไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืนด้วยนะครับผมหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะทำให้ทุกคน หัวใจกลับมาเต้นตึกตักอีกครั้งหนึ่งในวาเลนไทน์ปีนี้นะครับก็เริ่มอ่า on อี พี แรกในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า แล้วนะครับผม สามารถรับชมย้อนหลังทาง วี ที วี นะครับอย่าลืมกันนะครับเจอกันที่ช่องสามนะครับผม
โอเคเรียบร้อย